สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว DOXA SUB สองร้อย ที กันนะครับ สีก็แน่นอนแหละนะครับ เป็นสี Professional หรือสี Iconic ของเขาเลยนะครับ คือสีส้มนั่นเองนะ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราดูไปในส่วนของตัว Sub สามร้อย ที นะครับ ที่ case size สี่สิบสองจุดห้า แต่มาคราวนี้เนี่ยจะ case size เนี่ยจะเล็กลงนะครับ ซึ่ง case size ของเขาเนี่ยก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดกันเนี่ยผมพาไปดูใน case size แล้วก็ตัวเครื่องกันก่อน เนาะนี่คือสเปคของเขานะครับ case size ของเรือนนี้นะครับมาเพียงแค่ สามสิบเก้า มิลนะครับย้ำเลยนะว่า สามสิบเก้า มิลนะครับดูเหมือนมันจะเล็กกว่า สามสิบเก้า ใช่ไหมถ้าเกิดเรามองด้วยตา แต่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวเรือนเนี่ยที่เป็นออกแนวแบบทรง curvation หรือว่าทรงบาเรลเนี่ยที่เป็นรูปแบบถังเบียร์แบบเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของหน้าปัดเนี่ยมันอยู่ข้างในเลยนะครับมันมีขอบ bezel สองชั้นเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปดู detail กันด้วย ซึ่งมันจะทำให้ตัวหน้าตาเนี่ยมันเหมือนมันเล็กกว่า สามสิบเก้า แล้วก็ lug to lug ของเรือนนี้มาเพียงแค่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะกระชับมากๆนะครับเรือนนี้ถ้าเกิดใครที่ชอบนาฬิกาดำน้ำเนี่ยก็อาจจะได้ยินเขาพูดบ่อยๆว่าเรือนนี้มันเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่เหมาะกับทุกข้อมือเลยหมายถึงว่าทุกเคสข้อมือแบบข้อมือเล็กข้อมือใหญ่เรือนนี้ใส่ได้แน่นอนนะครับอันนี้เขาให้ขนานนามกันแบบนั้นนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะพูดได้แหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะหานาฬิกาที่เออเฮ้ย professional ดำน้ำหรือว่าเป็น tool watch จริงๆอยากใส่ดำน้ำจริงๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นกับแบรนด์ที่แบบทำตัวเรือนมาประมาณ สามสิบเก้า แล้วก็มีฟังก์ชันครบถ้วนอย่างเรือนนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเรือนนี้เดินเครื่องมาด้วยเครื่องอ่า Sellita เอส ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ หนึ่ง นะครับการสำรองพลังงานสเปคก็ตามนี้เลยนะครับก็เป็นเครื่องมาตรฐานแบรนด์สวิตแหละนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับของเรือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าตานะครับรวมถึงขนาดตัวสายนะครับการออกแบบต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดเราพูดถึงนาฬิกาดำน้ำที่เป็น professional จริงๆเนี่ยหรือว่าสามารถเอาไปใช้งานได้จริงเป็น Tool Watch จริงๆจังๆอย่างเงี้ยหนีไม่พ้นเลยนะครับกับชื่อแบรนด์ของเขาว่า DOXA นะครับซึ่งตั้งแต่ตัว สามร้อย ที แล้วล่ะนะครับพอเขาย่อขนาดลงมาเป็น สองร้อย ที เรือนนี้นะครับมันก็ทำให้เราใส่สบายในทุกขนาดข้อมือนะครับรวมถึงขนาดเนี่ยไม่เยอะไม่เทอะทะจนเกินไปนะครับสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการนาฬิกาแนวดำน้ำใส่ลุยและอยากใส่ทุกวันเนี้ย สองร้อย ที เนี่ยเป็นคำตอบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในเรือนที่เป็นเป็น สามร้อย ที หรือว่าขนาดที่ สี่สิบสองจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานทุกวันเพราะมันตัวเรือนมันอาจจะหนาบ้างนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ขนาดข้อมือของเราด้วยแหละนะครับซึ่งถ้าเกิดพูดถึงในประเทศไทยบ้านเราโซนเอเชียอย่างเงี้ยนะครับหนีไม่พ้นเลยนะครับขนาด สามสิบแปด สามสิบเก้า เนี่ยถ้าเกิดทำมาเป็น sport diver อะไรเงี้ยมักจะตอบโจทย์แล้วก็มักจะเป็นที่นิยมนะครับก็เรือนนี้น่าจะถูกทางมากกว่านะครับถ้าเทียบกับตัวต้นฉบับที่เป็นตัว สามร้อย ที นะ อ่า หน้าตาและรูปร่างนะครับ รวมถึงตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยเป็นเสน่ห์ของเรือนนี้อย่างหนึ่งเนาะ มันทำตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยทำออกแบบมาให้มันตัดกันนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรามองเวลาแว็บแรกเนี่ยมันจะอ่านค่าเวลาได้ค่อนข้างง่าย ซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยจะไม่ทำแบบนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวถึงแม้ว่าจะเป็นดำน้ำของเขาก็ตามนะ เขาจะไม่ทำในส่วนของตัวเข็มชั่วโมงเล็กมาขนาดนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะต้องเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนอย่างชัดเจนนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอานาฬิกาที่แบบใช้งานจริงๆจังเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้ มันจะทำให้การอ่านค่าเวลาเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าเกิดเรามองดีๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเหมือนแบบไม่ค่อยสมส่วนนะครับ ถ้าพูดถึงในความหล่อนะครับ ในส่วนของตัวหน้าปัดมันอาจจะมองไม่สมส่วน แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยอันเนี้ยผมว่าที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิดพูดถึงความสวยงามเนี่ยอาจจะเป็นรองนะครับ ส่วนขอบ bezel ก็เช่นกันนะครับ เป็นขอบ bezel ที่ผสมผสานขอบจับเวลากับขอบ bezel ที่เป็นมาตรวัดการที่มันอยู่ใต้น้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่ใช่ในส่วนของตัว decompression นะ เป็น no decompression นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้ patent โดยเฉพาะของทางแบรนด์นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวข้างตัวเรือนกันบ้างนะครับ ขอบ bezel นะครับ ตัวกระจก sapphire แบบตัดเรียบกับติดกับขอบนะครับ รวมถึงตัวเม็ดมะยมนะครับที่อยู่ในตัวเรือนอย่างดีนะครับ รวมถึงด้านข้างตัวเรือนการขัดแต่งแบบเงาทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวสายนะครับ เป็น bead of rice นะครับ หรือว่าสายแบบรวงข้าวที่ให้นึกถึงนาฬิกายุคเลโทรเนาะ ซึ่งแบรนด์เนี่ยมาอยู่แบบมานานมากๆแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งเอกลักษณ์ที่ทำให้ DOXA เนี่ยเป็นที่จดจำนะครับ รวมถึงตัวบานพับเช่นกันนะครับ แบบบีบได้นะครับ สามารถใช้งานแบบบีบได้ในส่วนของตัวการยืดหดตัว extension ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ ก็จะมีชื่อแบรนด์แล้วก็จะมีคำว่าแบบเอ๋ย อ่า Swiss made นะครับ กันน้ำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวคำว่า patent ที่เป็นขอบ bezel ด้วยก็จะติดตัวฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดขายของเขานั่นแหละนะครับ จุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว สองร้อย หรือ สองร้อย ที นะ เขาจะทำรูปแบบสีเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับ ใครที่ชื่นชอบสีไหนเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อเลือกกันได้แบบจุใจจริงๆนะครับ แต่ลักษณะตัวเรือน case size ต่างๆเนี่ยเขาจะเหมือนกันหมด จะต่างกันแค่สีหน้าปัด แล้วก็สีหน้าปัดแต่ละสีเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกนะครับ อย่างตัว สองร้อย ที อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราดูในส่วนตัวหน้าปัดก็จะเขียนว่า professional ก็คือเป็นตัวแบบ iconic ของเขาเลยนะครับ เป็นสีส้ม ถ้าเกิดสีอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปดูในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็ไปเลือกดูสีกันได้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงในรูปแบบของ SUB สองร้อย ที เนี่ยราคาที่เป็นเงินไทยนะนี่เอาราคาป้ายนะยังไม่รวมส่วนลดนะอยู่ เจ็ดหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดเป็นตัว สามร้อย ที เนี่ยจะอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาก็ต่างกันพอสมควรนะ ก็ เลือกซื้อกันได้ตามใจนะครับ อันนี้ผมเอามาเทียบกันให้ดู สังเกตดูนะครับตัว สองร้อย ที กับ สามร้อย ที อ่ะมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขนาด case size แต่ถ้าเกิดเรามองแบบถ้าเกิดมันอยู่บนข้อมืออ่ะอย่างข้อมือคนเอเชียถ้าเกิดอย่างแบบข้อมือหกนิ้วใส่อ่ะตัว สองร้อย ที อ่ะกับ อ่าตัว สามร้อย ที ได้คือขนาดข้อมือแบบแปดนิ้วอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเอาจริงๆเดินผ่านกันสวนกันเนี่ยบางทีอาจจะมองว่าเป็น case size เดียวกันได้เลยนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ DOXA น่าสนใจคือเขามีขนาดให้เลือก แบบ เหมาะกับ case size ไหนก็ไป แบบนั้นเลยแล้วก็หน้าตารูปร่างหน้าตาตัวสายต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ผมว่าก็มั่นใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะกล้ามากๆนะครับแล้วก็เขาก็มีลูกค้าเขาเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าเฮ้ยน้อยเรือนเนาะแล้วก็น้อยแบรนด์มากๆที่จะทำมาแบบนี้ได้นะครับ ส่วนที่มือนะครับก็ถ้าเอามาเทียบกันทั้งสองรุ่นเนาะ สองร้อย ที กับ สามร้อย ที ก็เหมือนกันอีกนะครับเป็นอะไรที่แยกยากมากนะครับต่างกันเพียงแค่ case size เท่านั้นเองนะครับใครที่ข้อมือขนาดไหนอยากได้อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ถ้าเลือกไม่ได้ทักมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูบนข้อมือของผมเนาะ สังเกตดูนะถ้าผมใส่อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า เนี่ยอย่าง SUB สามร้อย ที เลยเนี่ย มันก็ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะมันออกแนวแบบสปอร์ตแหละแต่พอผมมาเปลี่ยนไปใส่ สองร้อย ที อ่ะ มันก็ยังใส่ได้นะครับก็อันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเนาะว่าเราชอบใหญ่กว่าข้อมือหรือว่าพอดีกับข้อมือนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะแล้วก็เลือกได้ตามใจเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับแบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ไม่ว่าจะ สองร้อย ที สามร้อย ที หรือรวมถึงอาจจะมีในรูปแบบของตัว สองร้อยห้าสิบ เนาะ สองห้าศูนย์ ที นะครับที่ในส่วนของตัวกระจกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสผมจะหยิบมาให้เพื่อนดูนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ ที โอ้โหมันมันเยอะจัดจริงๆนะ ก็ใครที่ชื่นชอบในแบรนด์นาฬิกาดำน้ำภาพลักษณ์แบบยุค หกสิบ ยุค เจ็ดสิบ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สายแบบรวงข้าวออกแนวเรโทรแบบเนี้ย แล้วก็ขอบ bezel สองชั้นได้ลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเลือกดูกันนะครับมีหลากหลายแล้วก็มีหลาย variation มากๆนะครับใครที่สนใจลองไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์แอดของทาง ตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือว่าที่ขายในไทยให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทักสอบถามราคาหรือว่าอยากไปดูเรือนจริงที่ไหนก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ